ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยผมมีร้านมาแนะนำนั่นเองคือร้านช็อกโกสโตนนั่นเองนะครับเป็นร้านบริการกด game pass ในราคาถูกและยังมีกดผลอีกนะครับเติมเกมอะไรก็มีนะครับผมทุกคนไปใช้บริการกันเลยหากท่านผู้ชมกำลังมองหาเว็บเติม Robux สุดคุ้มนะครับแนะนำร้านมารุช็อปเลยนะครับหรือว่ายูมารุบักนั่นเองเติม rate 7เลยนะครับผมทุกคนขั้นตอนอะไรก็มีบอกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
Yuk di pek pa sum yi yi jung.
งั้นพี่ขอแนะนำร้านคริสตัลช็อปเลยนะครับน้องชอมีบริการรับกดเพชร All Star สุดคุ้มนะครับมีกดผลและกด game pass ใน Blox Fruits และยังมี ID pass นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับน้องชอ โอเคเลยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมแล้วใครอีกวะเนี่ยโอ้เอาไม่ โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยเลยนะครับPATTHIKORNXD นั่นเองนะครับแล้วเรามาอยู่กันใน map King Legacy นั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้เนี่ยคือบอกเลยว่าวันนี้จะเป็น spoil ล้วนๆเลยนะครับแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผมคือผมไม่ได้ทำคลิป spoil มากี่อาทิตย์ก็ไม่รู้แหละก็นานใช้ได้แหละนะครับผมเนาะทุกคนแล้วก็ spoil ตอนเนี้ยมีเพียบเลยทุกคนผมจะบอกเลยนะครับว่าอัปเดตที่เราจะถึงเนี่ยมันเป็นอัปเดตใหญ่เลยนะครับผมก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าจะมีอะไรอัพเข้ามาบ้างหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็เลยอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมแล้วถ้าเกิดนะครับพร้อมกันแล้วนะครับผมก็เราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม let's go โอเคทุกคนมาก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องมาทางหน้า Discord ของเกมก่อนนั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มจากไหนดี สิ่งที่จะมาในอัปเดตหน้านะครับไอ้พวกนี้นี่ผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะไม่ค่อยมีอะไรมากมายเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากที่ผมยังไม่ได้เคยได้ทำคลิปละกันนะครับผม อันนี้ละกัน อันนี้เหมือนจะเป็น อาจจะมี spoil เป็นดาบใหม่หรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับผมแต่ดูแล้วตรงนี้ก็คือดาบเอ็นมะนะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นประมาณว่า มันคือฉลามแหละแต่เขาหมายถึงอะไรผลฉลามเหรอ ไม่มีดิท่านผู้ชม <laughs> โอเคนะครับผมเนาะไอ้พวกนี้มันคืออะไรล่ะเนี่ยมีแต่แมวนี่ครับผม นี่ครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปนะครับ ต่อมานะครับผมคือ อะไรอะ alright อ๋ออันนี้คือผมเคยทำไปแล้วเนาะอันนี้ก็เหมือนจะเป็น หลายคนก็บอกว่าไอเนี่ยอาจจะเป็นดาบเรนโกคุส่วนไอเนี่ยอาจจะเป็นดาบของทันจิโร่นะครับดู skill มันนะครับผมนี่แล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะครับนี่จังหวะนี้ผมก็งงหมดแล้วนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับที่แบบโอ้โหแบบผมเห็นแล้วผมยังงงอ่ะมันคือผลอะไรวะทุกคนเนี่ยนะครับผม ครับ คุณคุสมานเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่า yummy น่าจะอร่อยแหละทุกคนดูสวยขนาดนี้นะครับผมนี่เลยเป็นผลอะไรอ่ะมันคือโดนัทอ่ะทุกคนโดนัทแล้วมันเป็นผลอะไรมันมีผลนี้ในอันนั้นด้วยเหรอในวันพีซด้วยเหรอทุกคนผมรู้สึกว่าเหมือนจะมีแต่ผมจำไม่ได้อ่ะ มันไม่ใช่ผลบิสกิตอ่ะทุกคน มันคือผลอะไรทุกคนไหนลองคอมเมนต์มาขอชื่อแบบไอตัวละครที่มันใช้นะครับผมใครรู้ก็คอมเมนต์มาใส่แบบเวลาที่ท่านผู้ชมเห็นกันด้วยนะครับสำหรับผลนี้นะครับผมแล้วผลต่อมาเนี่ยทุกคนดูดิเป็นรูปกะโหลกเลยนะครับสำหรับผลนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นรีเมคหรือเปล่าแบบ remodel อะไรเงี้ยทุกคน ดูดีๆเนี่ยสีมันจะเหมือนผลพิษในเกมเลยนะครับนะทุกคนดูอันต่อมานะครับผมแบบ oh my god big update new fruit นะครับก็นี่เลยผลอะไรอะดูดิโคตรเท่อะทุกคน ผลสปินนั่นเองนะครับหรือว่าผลบินไอผลหมุดแน่นะครับผม เนาะทุกคน ปกติเกมแรกๆเนี่ยคือเขาจะมีกันใช่ไหมทุกคนแบบผลอย่างแบบเริ่มต้นอะไรอย่างนี้แต่ King Peach นะครับผม King Legacy เนี่ยเพิ่งจะมีนะครับอัปเดตหน้ามาแน่นอนนะครับผม ต่อมาอีกนะครับผมทุกคน มีอะไรอีกเนี่ยโอ้โหเถียงกันไปเถียงกันมา Are you scam I want below I want lost my turn Becky ยัยแค่มาเขาแบบแข่งแจก sneak peek กันแล้วว่ะจังหวะนี้นะครับผมต่อมานะครับผมคือนี่เลยเป็นรูปงูนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่ไม่ใช่ผลงูนะครับผม ดูดิโอ้โคตรเท่มีเสียงปะ ไม่มีเสียงเหรอไม่มีว่ะทุกคนหรือว่ามีวะผมไม่ได้ยินเสียงเองเปล่าน่าจะนะครับผมดูดีๆนะครับตอนแรกที่ผมเห็นนะผมคิดว่ามันเป็นบอสนะครับผมแต่มันไม่ใช่บอสนะครับ ดูจากสีมันดีๆแล้วดูจากลายความชัดหายไปไหนหมดวะ นะครับผมมันจะเป็นประมาณว่าแบบ skill นะครับผมเป็น skill ของผลแบบผลพิษนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ King of Snake Basilisk Basilisk แปลว่าอะไรวะเป็นเหมือนเป็นอะไรอะนางพญางูเหรอใช่ไหม Basilisk นี่ครับก็อ่านไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมอันนี้มีเสียงอันนี้มีเสียงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ เย้เคโคตรเท่อะทุกคน คือแบบมันเท่จริงเว้ย ทำโมเดลแบบโคตรดีเดี๋ยวนี้ ว้าว นะครับผมนี่เขาบอกว่า it's not finished ก็คือประมาณว่าโมเดลนี้อาจจะยังไม่เสร็จนะครับผมเขาบอกว่าให้รอดูในเกมอีกทีหนึ่งนะครับ This Venom Full Skill นะครับเขาบอกว่ามันคือ skill ของ Venom ก็คือผลพิษนั่นเองนะครับผม ต่อมานี่เลยนะครับผมคือนี่เลยนะครับ มันแปลว่าอะไร GUESS the foot ช่างมันเถอะนะครับผมเขาบอกว่า Net Update เนี่ยไอเนี้ยนะครับคือแค่ 60% ของสิ่งที่จะเข้าอัปเดตในอัปเดตหน้านะครับผมบอกเลยว่าอัปเดตใหญ่นะครับดูนี่กัน นี่นะครับเหมือนว่าจะเป็นประมาณว่าเราจะรีเมคโมเดลหรือว่า remodel ของผลปีศาจทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาไล่ทีละผลกันก่อนดีกว่าทุกคนคือในเกมนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผลปีศาจจะประมาณลูกกลมๆเลยเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ จะมีลูกเหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็กลมๆด้วยนะครับผมทุกคน คือแบบไม่มีโมเดลไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เป็นแบบโมเดลง่ายๆเลยนะครับผม นี่เลย เห็นปะเหลี่ยมๆกลมๆนะครับ ทุกคน แต่ที่จะแบบเอาเข้ามาใหม่เนี่ยคือนี่เลยนะครับ ผมไม่มั่นใจแต่รู้สึกว่าคืออะไรอะ Mario mushroom ไอเอเคเขาบอกว่าแบบอะไรนะ หัวเห็ดในมาริโออะไรอย่างงี้เหรอเห็ดในมาริโอนะครับผมดูนี่แล้วกันนะครับ คืออันแรกเลยเนี่ยนะครับผมผลแรกเนี่ย จากการดูแล้วนะครับว่ามันมีเขาอะไรอย่างนี้เนี่ยคือมันคือผลไคโดนั่นเอง อันนี้คือไม่ต้องสงสัยเลยนะครับผม ส่วนผลอันนี้เนี่ยจากการเดาน่าจะเป็นยีราฟนะครับผมผลยีราฟนั่นเอง อันนี้เป็นโอเปะใช่ ผลนี้คือผลโอเปะผลนี้คือผลอะไรน่าจะเป็น smoke หรือเปล่านะครับผมอาจจะมีผล smoke อัพเข้ามาใน map นี้ก็ได้นะครับ อันนี้ gravity ใช่น่าจะ gravity อันนี้คือผลอะไรอ่ะ ทุกคนมีใครรู้เปล่า ใครรู้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นผลทรายเปล่า ไม่ผลทรายก็ผลโมจินะครับ ส่วนผลนี้เลยจะเป็นผล spin นะครับ น่าจะใช่เลยนะครับผม อันนี้คือผล love ผลอะไรอ่ะ อันนี้คือผลอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันทุกคนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นผลทรายอ่ะแล้วนี่ผลอะไร ผลโมจิเปล่า เออนะครับ อาจจะใช่นะครับ ทุกคน ส่วนผลนี้อาจจะเป็นผล leopard นะครับ อันนี้คือสีเขียว สีเขียวผลอะไรวะ ผลสีเขียวเนี่ยอาจจะเป็นผล barrier นะครับผม ส่วนผลนี้ อ้าวเดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดไอ้ผลนี้มันคือผล spin ไม่ใช่หรอ แล้วอันนี้คือผลอะไรล่ะ สปริง สปริงกับ spin มันคนละอย่างกันนะ อันนี้อาจจะเป็นสปริงหรือเปล่า เออ นะครับ ส่วนนี้รู้เลยนะครับ ดูก็รู้เลยว่ามันคือผลฟีนิกซ์นั่นเองนะครับผม อันนี้ผลโกมุนะครับ ผลบอมบอม โอ้โห แต่ละโมเดลนี่คือโคตรเท่เลยนะครับผม อันนี้คือผล dark นั่นเอง ผลล่องหน อันนี้จะเป็นผลไอ้ไดโนเสาร์อะผลเนี้ยทุกคน ผลออโร่นะครับผม คือผลไอ้ผลทีเล็กอะนะครับ ผมรู้แล้วทุกคน อันนี้อาจจะเป็นผลนั้นก็ได้ ไอผลที่มันมีฟันเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นสไปโน อันนี้อาจจะเป็นผลอะไรสักอย่างนะครับ เออ สักอย่างหนึ่งแหละนะครับ ที่มันมีฟันคือเป็นผลพวกไดโนเสาร์หมดเลยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นคอยาว อันนี้จะเป็นสไปโนนะครับผม ต่อมาเลยนะครับผม คือผลนี้นะครับ ผลนี้เนี่ยมันคือโมเดลเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผม ผมคาดว่ามันคือผลพิษนะครับ เป็นรีเมคโมเดลนั่นเองนะครับ เป็นผลพิษแน่นอนนะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มา และนี่นะครับคือผลไฟเลยนะครับผม ต่อมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นผลน้ำแข็ง อันนี้เลย คือแบบผมบอกเลยแต่ละโมเดลคือเท่จริงนะครับ ผลนี้คือจะเป็นผล snow นั่นเองนะครับ ต่อมาคือผลนี้นะครับ ผลนี้คือผมไม่รู้เหมือนกัน ผลโดนัทหรือว่าจะเป็นผลโมจิเหรอ มันไม่เหมือนกันเลยนะทุกคน เนี่ยนะครับผม ใครรู้ก็คอมเมนต์กันมานะครับ ทุกคน ส่วนผลนี้นะครับ อันนี้จะเป็นผลอะไรวะ แน่เรียบร้อยแล้วชิบหายแล้วกู ผลอะไรวะทุกคน อ๋อ รู้แหละทุกคน อันนี้ผลอาจจะเป็นผลได้นะครับผม ผลได้ ส่วนผลนี้นะครับ เป็นผลสั่นสะเทือนนั่นเอง ทำไมแต่ละโมเดลคือเท่เกินนะครับ ส่วนผลนี้จะเป็นผลแมกมา อันนี้ผลสายฟ้า เหลือ2ผลนี้ละ ผมยังไม่มั่นใจ อันนี้อาจจะเป็นผลเงานะครับผม แต่ส่วนอันนี้เนี่ยคือผลอะไรเอ่ย ผมรู้แล้วทุกคน ไอ้ผลเนี้ยคือผลหมาป่านะครับผม จะว่าไป ผมยังไม่เจอผล เอ้ยนี่ไงผลแสง อ๋อ ผลบอมผลแสงผมว่ามันเชื่อมกันนะครับผม เรายังไม่เจอผลพระเลยนะทุกคน หรือว่าอันนี้จะเป็นผลพระหรอ ใช่ อันนี้ผลพระเนี่ยจะเป็นลีโอพาร์ดนะครับ โอเค น่าจะครบแล้วเนาะทุกคน ทั้งหมดมีกี่ผล แต่อันเนี้ย อันนี้คือ เอ้ย อันนี้น่าจะโมจิ อันนี้น่าจะโมจิทุกคน แบบมันดูนุ่มนิ่มอะไรอย่างงี้ เฮ้ย เอาโอ้โห สมองโคตรฉลาดอะนะครับผม เรามานับผลกันดีกว่าว่ามีทั้งหมดกี่ผลนะครับ 1 2 3 4 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 31 ผลเลยนะครับผมทุกคน ทั้งหมดนะครับมี 31 ผลเลยนะครับผม ต่อมาเนี่ยนะครับ คือน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมอัดคลิปวันนี้นะครับผม คือวันที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่ผมเพิ่งตื่นนะครับ บ่าย 2:20 นะครับผม Probably one of the biggest update that will change the game forever คือมันจะเป็นการเปลี่ยนเกมแบบตลอดไปอย่างนี้เปล่า ผมไม่รู้ว่าแปลถูกเปล่า ระดับพี่ละทุกคน อังกฤษไม่เก่ง Translate ช่วยได้นะครับผม อาจจะเป็นหนึ่งในการอัปเดตยิ่งใหญ่ที่สุดของเกมที่จะเปลี่ยนไปตลอดกาลดังนั้นจึงอดทน โอ้โห งั้นต้องรอนะครับผมนะทุกคน นี่เขาบอกว่าอะไรอ่ะ A delicious game is a recently good but a large game is forever bad โอ้โห ช่างมันเถอะทุกคน พี่ก็แปลไม่ออกเหมือนกันนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ อัปเดตนี้เนี่ยที่เราจะถึงเนี่ยนะครับ คืออัปเดตใหญ่มากนะครับ โอ้โห ใครกำลังตีออสอยู่อะนะครับผม คืออัปเดตใหญ่ที่แบบที่สุดของเกมเลยก็ว่าได้นะครับผม เป็นการรี อาจจะรีทุกอย่างเลยนะครับผม ก็ใครมีความคิดเห็นยังไง ชอบใจไม่ชอบใจยังไงนะครับ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะครับผม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผม Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปแล้วละกันนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม ทุกคน see ya ครับผม
Why you always in a mood? Fucking around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view.